สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาชวนทำเค้กช็อกโกแลตสไตล์ตุรกีกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากไข่ไก่สามฟองค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งแก้วน้ำค่ะ เท่าที่เราสังเกตนะคะ คนตุรกีมักจะใช้แก้วน้ำแก้วชาในการวัดตวงในการทำอาหารหรือขนมค่ะ ตีน้ำตาลกับไข่ให้เป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่นมจืด สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ น้ำมันพืชหนึ่งแก้วชาหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แป้งสาลีหนึ่งแก้วครึ่งค่ะ จากนั้นใส่ผงโกโก้สามช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยผงฟูหนึ่งซองค่ะ และวานิลาหนึ่งซองค่ะ ร่อนส่วนผสมทุกอย่างรวมกันค่ะ เพื่อนๆใช้ไม้พายผสมก่อนใช้เครื่องตีนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนผสมกระจายระหว่างใช้เครื่องตีค่ะ จากนั้นใช้เครื่องตีส่วนผสมเลยจ้า ใครไม่มีเครื่องตีใช้ตะกร้อมือตีแทนได้นะคะ เมื่อตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เตรียมเทลงถาดเข้าอบเลยค่ะ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่รอขนมอบ เรามาทำน้ำซอสช็อกโกแลตกันค่ะ ใส่นมจืดหนึ่งแก้วครึ่งหรือ สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลหนึ่งแก้วน้ำ น้ำมันพืชหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ผงโกโก้สองช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีให้ส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ จากนั้นยกขึ้นเตา ละลายส่วนผสมด้วยไฟอ่อนค่ะ ใส่ดาร์กช็อกโกแลต หกสิบ กรัม หรือสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนช็อกโกแลตให้ละลายเลยจ้า เสร็จแล้วปิดเตาตั้งพักไว้ก่อนค่ะ ขนมปังของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยจ้า หอมช็อกโกแลตมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วตัดขนมปังเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ระหว่างตัดขนมนะคะ เราขอนอกเรื่องนิดหนึ่งค่ะ มีหลายคนสงสัยว่าทำไมเสียงพากย์ของเราเหน่อจัง จะบอกว่าเราเป็นคนเมืองกาญค่ะ เสียงเสียงคุยก็คนเมืองกาญก็จะเสียงเหน่อแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำซอสช็อกโกแลตของเราได้เลยจ้า ราดไปให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตัวขนมปังจะค่อยๆดูดน้ำซอสจนแห้งไปเองค่ะ ยิ่งทิ้งไว้ข้ามวันยิ่งดีเลยค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเนื้อเค้กนุ่มชุ่มฉ่ำช็อกโกแลตมากค่ะ เนื้อเค้กจะไม่แห้งนะคะ สูตรนี้เราได้มาจาก YouTube ค่ะ เป็นสูตรของคนตุรกีอร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วก็แต่งหน้าด้วยถั่วพิสตาชิโอบดนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใส่ถั่วลิสงหรืออัลมอนด์บดแทนได้ค่ะ และนี่ก็หน้าตาเค้กของเราจ้า อ้อ เราลืมบอกทุกคนไปว่า ถ้าไม่ชอบหวานมากก็สามารถปรับลดความหวานได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ตามสูตรก็ได้ค่ะ แค่ทำตามใจเรา อ่า รสชาติอร่อยเป็นใช้ได้จ้า แต่สำหรับเรานะคะ เราคิดว่าถ้ากินคู่กับชากาแฟอร่อยเข้ากันดีเลยค่ะ แต่สูตรนี้รสชาติมันก็ไม่ได้หวานจนแสบคอนะคะ เราว่าโอเคอร่อยเลยค่ะ ยิ่งถ้าบ้านไหนมีเด็กๆนะคะ ต้องลองทำเลยค่ะ รับรองว่าเด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ